เอาพี่น้องถามมาประเด็นถัดมาว่าละหมาดซุฮรีและอัสรีทำไมไม่ใช้เสียง อ่านี่ ผมตอบได้เลยพี่น้องครับถ้าเคยละหมาดซุฮรีอัสรีไม่ใช้เสียงละหมาดคนนั้นไม่ซอใช้ไม่ได้ <laughs> นะ เพราะจำเป็นทุกละหมาดต้องใช้เสียงให้หูตัวเองคงได้ยิน ถ้าเคยละหมาดแล้วอ่านฟาติฮะห์ในใจพี่น้องตัวเองไม่ได้ยินนี่ถือว่าใช้ไม่ได้ แต่เจตนารมณ์ที่พี่น้องถามนี้น่าจะถามว่า ทำไมละหมาดซุฮรีอัสรีไม่ใช้เสียงดังนะเหมือนกับละหมาดมักริบเหมือนกับละหมาดอิชาเนาะน่าจะเป็นพนันนะเจตนารมณ์ในคำถาม จริงๆพี่น้องฮิกมัตนะก็คือการละหมาดมักริบและอิชาช่วงกลางคืนนี่สมัยครั้งรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ณนครมักกะฮ์นี่ นะกลางคืนโดยเฉพาะช่วงมักริบนี้เล่าบรรดามุชริกีนนั้นเขาเมากันพี่น้องช่วงนั้นอืม ละหมาดอิชานั้นก็รับกันซุโบฮ์ก็ไม่ตื่นกันนะเลยเรานบีอ่านแบบดังๆแต่ถ้าว่าเป็นช่วงกลางวันนะโซฮุดอาซาดพออ่านดังปั๊บมุชริกีนมันค่อยอยู่แล้วพี่น้องที่จะสร้างความอีซะเจ็บช้ำน้ำใจให้กับนบีและกับเหล่าซอฮาบะห์ อ่านี่ช่วงกลางวันนี่ มันเวียนอยู่นั่นแหละนะมันได้ยินว่ามันอ่านกุรอานไม่ได้มันก็จองที่จะทำไรมันจองที่จะสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจ เลยละหมาดซุฮรีอัสรี นะอ่านแบบคอยๆพอให้หูตัวเองของร่องเราเองนี่ได้ยิน แต่ถ้าหากว่าเคยสลับ ซอฮุดอาซานอ่านดังเวงเพื่อนได้ยินชัดเดินข้างบ้านพอมักริบอิชาอ่านน้อยๆไอ้นี่ถือว่ามักรุฮ์ นะละหมาดซอไหมซอแต่ว่าถือว่ามักรุฮ์เนาะอ่าอันนี้เป็นฮิกมัตอ๋อนะวัลลอฮุอาลัม